รับกันตามตรงนะครับว่า Microsoft Xbox ทำอะไรก็ดูจะเข้าทางเข้าอกเข้าใจเกมเมอร์เหลือเกินครับ เช่นบริการ Game Pass ทั้งบน PC แล้วก็ Xbox เนี่ย นับได้ว่าโดนใจเกมเมอร์ไปทั่วโลก และนอกจากนี้ข่าวดียังตามมาไม่หยุดครับ เพราะมีการเปิดตัวบริการ Game Pass Family and Friends แล้วจริง ๆ ช่วยลดค่าบริการที่คุ้มมาก ๆ อยู่แล้วให้ถูกลงไปอีก แถมยังมีข่าวดีสำหรับเกมเมอร์เมื่อฟิลสเปนเซอร์นายใหญ่ของ Xbox ออกมาเปิดเผยด้วยว่า ถ้าหากดีลการซื้อกิจการ Activision Blizzard ผ่านไปได้อย่างราบรื่นเมื่อไหร่ เกมแม่เหล็กของค่ายอย่าง Call of Duty Diablo หรือ Overwatch ก็จะถูกนำมาลงให้กับบริการ Game Pass อย่างแน่นอน และถึงแม้ฟิลจะมีการคอนเฟิร์มยืนยันไปไม่นานว่า หลังจากที่สัญญาระหว่าง PlayStation และซีรีส์ Call of Duty สิ้นสุดลง Microsoft ก็ยังมีแผนที่จะวางจำหน่าย Call of Duty บนเครื่อง PlayStation ไปอีกหลายปี แต่การใช้คำแบบนี้สร้างความคลางแคลงใจในการตีความได้มากครับ คือจะขายให้อีกหลายปี แล้วไอ้อีกหลายเนี่ยมันคือกี่ปีนะฮะ แล้วถ้าเกินจากช่วงระยะเวลาที่ว่านั้นเนี่ย Call of Duty จะกลายเป็นแพลตฟอร์ม Exclusive จริง ๆ ใช่หรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าหวั่นใจสำหรับทาง PlayStation ครับ ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าระยะเวลาของสัญญาระหว่าง PlayStation และ Call of Duty จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แต่ความเป็นไปได้ก็คือน่าจะมี Call of Duty อีก 3 ภาคที่ติดสัญญาตัวนี้ครับ นั่นก็คือ Modern Warfare 2 และ Warzone 2 ที่กำลังจะวางจำหน่ายและเปิดให้บริการภายในปีนี้ และภาคสุดท้ายก็คือ Call of Duty ตัวใหม่จากทีม Treyarch ที่มีกำหนดขายในปี 2024 แต่หลังจากนี้อนาคตของ Call of Duty จะเป็นอย่างไรบนแพลตฟอร์ม PlayStation ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวดีๆ ออกมาจากทางฝ่าย Microsoft อย่างเดียวนะครับ เพราะไม่นานมานี้ 343 Industry ทีมพัฒนาผู้สร้างเกมเรือธงคู่บุญ Xbox อย่าง Halo Infinite ได้ออกมาประกาศยกเลิกโหมดการเล่นแบบ Couch Co-op Campaign ของเกมแล้ว คือหมายความว่าผู้เล่นจะไม่สามารถเล่นเกมนี้บนเครื่องเกมเดียวกันด้วย controller 2 อันได้อีกแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเล่นต้องออนไลน์อย่างเดียว ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ได้รับการสัญญาเอาไว้นะจากทีมพัฒนาให้กับเหล่าแฟนๆซีรีส์ Halo และการประกาศครั้งนี้เนี่ยทำให้ Halo Infinite นะครับกลายเป็นเกมแรกของซีรีส์ Halo ตั้งแต่มีการวางจำหน่ายมาที่ผู้เล่นไม่สามารถเล่นเกมแบบ Couch Co-op ได้ด้วยครับ ฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเกมเมอร์บางคนนะครับ ในเมื่อ Couch Co-op ไม่ได้ งั้นก็ออนไลน์ Co-op ไปก็แล้วกันนะ แต่ปรากฏว่าโหมดออนไลน์ก็ยังถูกเลื่อนไปด้วยพร้อมกับคอนเทนต์ซีซั่นใหม่ของตัวเกมครับ ด้วยเหตุผลของทางทีมก็คือ พวกเขาต้องการที่จะไปให้ความสำคัญกับการใส่เนื้อหาให้กับโหมด multiplayer ออนไลน์ต่างๆของ Halo Infinite นะเพื่อให้มันสมกับเป็นเกม Live Service ให้ได้ครับ เพราะตัวเกมมีปัญหานี้มาตั้งแต่ตอนที่เกมวางจำหน่ายเมื่อปลายปี 2021 นะที่ไม่สามารถผลิตคอนเทนต์ออกมาได้ทันซีซั่นที่ตัวเองตั้งเป้าเอาไว้ครับ คือต้องบอกว่าสถานการณ์ของ Halo Infinite เนี่ยมันผิดปกติมากๆนะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในทีมครับคอนเทนต์ทุกอย่างที่มีการประกาศเอาไว้หรือว่ามีการกำหนดเวลาเอาไว้นะถูกเลื่อนแล้วก็ออกมาได้ช้ากว่าความตั้งใจมากๆครับแฟนๆซีรีส์ Halo ในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะเดือดกับเรื่องนี้มากเลยทีเดียวนะก็ได้แต่หวังว่าทีมพัฒนาอื่นๆในเครือของ Microsoft จะไม่ประสบปัญหาแบบเดียวกันนี้ก็แล้วกันนะครับ วันที่ 10 กันยายนนี้หรือว่าตามเวลาประเทศไทยจะเป็นวันที่ 11 กันยายนตี 2นะครับ ดูเหมือนว่า Ubisoft จะเตรียมตัวจัดงานใหญ่ Ubisoft Forward เป็นการเปิดเผยอนาคตต่อไปของซีรีส์เอกประจำค่ายอย่าง Assassin's Creed โดยข้อมูลที่มีการยืนยันมาแล้วในตอนนี้ก็คือจะมีเกมภาคใหม่นะครับ Assassin's Creed Mirage ที่จะวางขายเป็นตัวถัดไปนะกำหนดวางจำหน่ายเนี่ยเขาเดากันว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้านะซึ่งในคราวนี้เราจะได้ไปตะลุยกรุงแบกแดดกัน ประกาศเรื่องที่2เนี่ยน่าจะเป็นรายละเอียดของ Assassin's Creed อีก 2 ภาคที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ Assassin's Creed Infinity ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทาง Ubisoft ที่ต้องการจะสร้างแล้วก็ผันตัว Assassin's Creed เนี่ยไปเป็นเกมแนว Live Service ครับ โดยตามข่าวว่ากันว่านะเกม 2 ภาคเนี่ยจะมีภาคหนึ่งเป็นยุคญี่ปุ่นโบราณ กับอีกภาคหนึ่งจะเป็นยุคอาณาจักรโรมันครับ นี่เป็นข่าวลือนะ ไม่ได้มีการยืนยันจากทาง Ubisoft เหมือนกับ Mirage นะครับ แล้วก็ประกาศสุดท้ายที่เป็นไปได้ น่าจะมีการเปิดตัวเกมมือถือในซีรีส์ Assassin's Creed อีกหนึ่งเกมครับ ใครเป็นแฟนซีรีส์ต้องมารอดูกันนะครับ พูดถึง Ubisoft ตอนนี้พวกเขาก็ถูก Tencent ครับ เข้าซื้อหุ้นของบริษัทในเครือที่ถือหุ้นของ Ubisoft อีกทีนะ ชื่อว่า Guillemot Brothers Limited นะเพิ่มเติมไปอีกนะ โดยคราวนี้มูลค่าประมาณ 297 ล้านเหรียญครับ นอกจากนี้ Ubi ยังขยายจำนวนหุ้นที่บริษัท Tencent ถือได้นะจากเดิม 4.5% ให้กลายเป็น 9.99% ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการตอบรับการลงทุนที่มากขึ้นจากทางยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน โดยทาง Ubi ให้เหตุผลว่าความร่วมมือเป็นพันธมิตรกันในคราวนี้เนี่ยก็เพื่อนำเกมของพวกเขาไปวางจำหน่ายในประเทศจีนได้ แล้วก็เพิ่มเงินลงทุนในการพัฒนาเกมใหญ่ๆของค่ายรวมไปถึงเกมมือถือด้วย เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่มีผลกระทบน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ในการดูแลกิจการของ Ubisoft นั้นยังคงอยู่ในมือคนตระกูลเกียโมผู้บริหารเก่าเช่นเคยครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Nintendo วางจำหน่ายเครื่อง Nintendo Switch OLED Line Splatoon 3 ซึ่งสวยมากๆไปนะ แล้วผมก็กัดฟันสุดชีวิตเพื่อข่มใจไว้ว่าอย่าไปซื้อนะครับ ตอนนี้ปู่นินประกาศเครื่องตัวใหม่อีกแล้ว แล้วก็สวยหนักกว่าเดิมด้วยครับ มันคือ Nintendo Switch OLED รุ่น Pokemon Scarlet Violet ครับ สีนี้ออกธีม แดงม่วงนะซึ่งก็เข้ากับชื่อของภาคในคราวนี้นะใครสนใจจะจับจองก็ลองไปดูกันนะครับ เครื่องแบบนี้ทั้งหายากแล้วก็ราคาแพงแน่ ๆ เลย ส่วนทางฝั่ง PlayStation เองก็ไม่น้อยหน้าครับ มีการเปิดตัวเครื่อง PlayStation 5 ลายพิเศษ เป็นลายพรางชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการก็คือ Grey Camouflage Collection มีทั้งตัวเครื่อง Controller DualSense แล้วก็ตัวหูฟัง Pulse 3D ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าลายมันธรรมดาไปนิดนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางฝั่ง PlayStation 5 นี่มีเรื่องที่น่าสนใจกว่า นั่นก็คือการอัปเดตนะนั่นก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ครับ ที่เพิ่มฟีเจอร์เข้าไปมากกว่า 20 รายการ ที่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่หลาย ๆ คนรอคอยกันเนี่ย ก็คือเครื่องสามารถที่จะแสดงผลภาพในระดับ 1440p หรือว่า 2K ได้แล้วนะครับ สามารถที่จะจัดกลุ่มเกมในคลังเกมของคุณเนี่ยเป็นแบ่งประเภทต่างๆ ได้ หรือว่าการตั้งค่าสัญญาณเสียงแบบ 3D 3 มิตินะ ไม่ว่าจะเป็นจากจอทีวี หรือว่าหูฟังครับ ถือว่าดีมาก ๆ เลย ใครที่มีเครื่อง PlayStation 5 อยู่ในมือก็ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน PlayStation Blog ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวประจำวันที่ 7 กันยายน 2565 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ